ข้าวขาเดี๋ยวเว้ย มันเฮ็ดเสาได้บ่ได้นี่
ตันอยู่สัน
ใหญ่
นี่ล่ะนี่ล่ะมาจากมาตรฐาน
ใหญ่อุบาทเว้ยเอาแม่สลับค้อนเอา มึงจะลงมาเอาค้อนจะได้บัดนี้มึงจับจังซั่น เอาบักกันนี่นะเอา
สมมุติเนาะ
สมมุติ ให้มันไหลใส่หัวเด้อบาด
เอาคิดสิดีก่อน มันใส่หัวกูนี่แหละ
ยังดอกพ่อใหญ่ฮีโน่เรามีของดีอยู่
บ่แตก
บ่เป็นหยังมาง่ายดอกเรา
เอาหั่นดิแตกบัดนี้
โอ้ขึ้นแน่นอนเหรอวะ ตีไม้ไผ่บ่แตกเลย
ต้นหวน
คักเหรอวะ
เนี่ย
อ่า เอา
มาเบิ่งอันนี้ด้วย
กูตีทั้งเครื่องแล้วบัดนี้
เอาไหนมาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
แล้วท่านไหนท่านได้ตีอยู่
โอ้ยโอ้ย
บ่
โอ้ยเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ
เอา ไปจังไหนมาจังไดบัดนี้
พ่อสวัสดีจ้า
จ้าเอาไปใครล่ะ
เอาเอ้ยติ๊กเด้พ่อ
ลูกพ่อใหญ่บุญนั่นนะ
โอ้ย
อืม
ติ๊กบ่
แม่น
ฟาดจำบ่ได้
ว่าเห็นโดนเนาะ
คือแม่ตลอดเนาะ
โอ้ยเนาะ คืออยู่คือกันคักปานนี้แหละ
ปิดเทอมแล้วบ่
จ้าไปเรียนอุดรมาเพิ่งจบ
เอาจบแล้วบ่
จ้า
เอาก็ไม่แล้ววะ
เอาสิไปเรียนอย่างโดนแต่พ่อ
เรียนจักปีสั่น
เขาให้เรียนแปดปี
บ่โอ้ แปดปีสมัยมา มึงบ่
ใส่โควตามันคุ้มเนาะ
บ่ เอา
ห่วยห่วยแยกเบื้องหลังเลยเด้อ
จังได๋หงายลงนี้เด้
ห่วยอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวมาหาอีกในหลายได้ มาแบนมาแบนมาแบนต้องเอาทั้งคอพี่ขึ้นนี่ เอาเท่านี้เอา แล้วจบแล้วผู้ใหญ่บุญก็สิสบายเนาะ ก็สิช่วงไหนบัดนี้
แม่นแล้ว
ถ้ามันไปให้งานนำแน่นี่
อืม
มันบ่มีเวียกหยังแน่เราไปล้อมาอยู่นี่
คืออยู่บ่
บ่บ่า ก็อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เสร็จหยังก่อนละบัดนี้ จบละ
สิ่งที่สิเฮ็ดก่อนแม่นบ่พ่อ
เออ
คิดว่า
ยังล่ะ
สิเสริมดังก่อนอันดับแรก
โอ้ เว้ย โอ้สิสิเสริมดัง
ห่วย
ต่อไปได้บัดนี้
ต่อไปติพ่อ
เออ
เฮ็ดดังแล้วก็สิเฮ็ดนมได้บัดนี้หั่น
โอ้เว้ย เฮ็ดนม
เฮ็ดนม
แม่นพ่อ
เฮ็ดนมหั่นน่ะ
โอ้ นั่นคือแผนต่อไปว่าสันเถาะ
โอ
โอ้ย้
ย
แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งอยู่เด้อพ่อ
เอา
คิดมาโดนแล้ว
เนี่ยล่ะ
ต่อขาแม่พ่อ
เย้ ต่อขา
ต่อขา
เออ
เย้ ต่อขา
ตัวให้มันได้จักร้อยแปดสิบดิหาหมองเฮ็ดกับบ่ได้จักหม่อง
เอา
ต่อขา
โอ้ย นี่ใส่มีละบัดนี้
โอ้
อันเหลียวหาหม่องเฮ็ดอยู่มันยังบ่มีหม่องเฮ็ดอยู่นี่นะ
โอ้ยไฟฟันมาโดนแล้วว่าต่อไป
แม่น
ให้คอยไปฟันน้ำแน่สันนะ
เอาก็ให้ประสบผลสำเร็จนะ
เจ็ดนุ่มเพิ่นน่ะ หืม